เหมือนกันเหรอ
เข้าแข่งขันนะครับนี่
โอ้หนักใจกรรมการนะเนี่ยอ่ะ
เป็นคุ้มนะครับนี่คุ้มนะครับคุ้ม
คุ้มไหนคะนี่คุ้มไหนเข้าประกวด
ท่านคณะกรรมการ เริ่มแล้วครับดนตรีของเราจะเริ่มขึ้นแล้ว
เดี๋ยวตัวเล็กเนี่ยจะร้องไห้กินนมแล้วน่ะ
ไม่ได้ได้พูดยาวไม่ได้
ได้เพลงด้วย
อ้าวคุณพ่อคุณแม่ครับ
สะบักสะบับ
ในช่วงนี้ อมมืออยู่ก็มีนะครับดูเอานะครับน่ารักน่ารักนะครับคณะกรรมการ ผมเป็นห่วงคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งครับไม่รู้จะตัดสินยังไงครับนี่ อ้าว
ไก่ย่างถูกเผาเจ้าจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เอาซ้ายขวาให้ถูกเลยนะ
ร้อนจริงๆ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 น้องไก่ ทำไมทำไมต้องโดนเขาเสียบ ทุกปี วันนี้ของพี่ถูกเผา
ทำบ้างไม่ทำบ้างก็น่ารักนะครับ
ทั้งน้าแล้วก็ทั้งน้องเอาเขาเอาน้องพี่ไปเสร็จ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 ไม่เคยคิดเลยว่าจะเช่า
มีหลายรุ่นหลายอายุ
มีน้องแป๊ะอยู่ข้างหน้านะคะน้อง
<laughs> อ่า
น้องนุ๊ก
สวยทีเดียวครับ
น้องไก่
น้องไก่น้องไก่
ที่รู้ว่าใจของเธอแสนเศร้า
หนักใจมากนะครับคณะกรรมการครับ
เขา เอา เนื้อหนังร่างกายน้องไปบันเทิง เขาทำเป็นทำเธอซะจนรุ่งริ่งจนไร้วิญญาณนอนนิ่ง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 
เข้าประกวดนะครับสังคมศาสนาส่งเข้ามาแล้ว
ไก่ย่าง
คะแนนคะแนน
เจ้าละจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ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 อากุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ อกุศลธรรมาธรรมาขอเชิญเทพเทวดามาพาน้องไก่ไปสวรรค์ ไปอยู่ที่ดาวลูกไก่
อ่าเริ่มจากน้องเป้นนะคะนี่น้องเป้นนะคะเราเปิดสงสัยว่าใครนะคะ น้องเป้นน้องแบม น้องแบม น้องนุ๊ก แล้วก็พี่ ใหม่ พี่ใหม่
น้องไก่ ที่รู้ว่าใจของเธอแสนเศร้า เขา เอา เนื้อหนัง พาน้องไปบันเทิง ทั้งเผาทั้งเป็นทั้ง มาพาน้องไก่ไปสวรรค์ ไปอยู่ที่ดาวลูกไก่
วันดูความนิยม
อ่าความนิยมว่ามีชุด
อ่าอีกด้วยนะครับ ลูกบอกไว้จะมอบเป็นผู้เฒ่าน้ำเด้อ
เอาเลย ให้ได้มากที่สุด
เอามาเลยครับดูลูกโป่งนะครับ
โอ้โห นะคะทีมนั้นก็จะได้คะแนนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขายให้สำหรับทีมนี้นะคะรอบต่อเอเข้ามาเยอะแยะเลยระวังตกเวทีด้วยนะคะลูกขา